สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมสูตรบำรุงผิวนะคะจะช่วยในเรื่อง ริ้วรอยผิวไม่กระจ่างใสแล้วก็ยังช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เปลือกกล้วยนะคะเราจะใช้เฉพาะส่วนของเปลือกเขาแบบนี้นะคะเราจะไม่ใช้เนื้อของเขานะคะเราจะใช้เปลือกของเขานะคะในส่วนของเปลือกกล้วยเขาก็จะช่วยในเรื่อง ลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะแล้วลดเลือนรอยสิวที่เกิดจากสิวนะคะแล้วก็จะก็จะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะในส่วนของเปลือกกล้วยเนาะ หลังจากนั้นนะคะให้เรานำเปลือกกล้วยมาหั่นนะคะ หั่นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะให้เราหั่นแบบนี้นะคะ นี่นะคะเปลือกกล้วยที่เราหั่นแล้วนะคะ หรือใครจะเอาเฉพาะเปลือกของเขาข้างในแบบนี้ไปขัดฟันถูฟันก็ได้นะคะฟันขาวมากๆเลยนะคะหรือจะเอาเฉพาะส่วนนี้ส่วนเปลือกของเขาไปขัดหน้านะคะ ผิวขาวเต่งตึงดีมากๆเลยนะคะส่วนตัวเคยทำมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เรานำเปลือกกล้วยไปปั่นนะคะ ใส่กระบอกเลยค่ะ เราเอาพอประมาณนะคะ นี่ค่ะเอาพอประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นให้เรา เติมนมสดไปประมาณ ถ้าจะกะเป็นครึ่งแก้วก็จะกะให้ไม่ถูกเนาะอ่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะ สามช้อนโต๊ะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะในส่วนของนมสดให้เราไปปั่นกันนะคะ นี่คือเปลือกกล้วยกับนมนะคะเขาไปปั่นออกมาแล้วสีเขาก็จะออกค่อนข้างมืดๆดำๆหน่อยนะคะเพราะเปลือกกล้วยก็จะเขียวๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เรามากรองเอาแต่น้ำของเขาเลยนะคะเราจะใช้เฉพาะส่วนน้ำนะคะ นี่นะคะคือน้ำ อ่าเปลือกกล้วยกับนมนะคะที่เราไปปั่นรวมกันแล้วเราก็มากรองเอาแต่น้ำของเขาแบบนี้สีเขาจะออกดำๆแบบนี้เพราะว่าเปลือกกล้วยนะคะก็จะเป็นสีนี้นะคะ หลังจากนั้นเรามาทำส่วนผสมกันเลยค่ะ หนึ่งช้อนชา เราจะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ หรือแล้วแต่ใครจะทำมากทำน้อย สามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ ตัวนี้คือน้ำมันหญ้าเอ็นยืดนะคะ ส่วนตัวสกัดเองนะคะ ในส่วนของน้ำมันหญ้าเอ็นยืดนะคะ เขาก็จะช่วยให้ผิวให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยเรื่องลดเลือนริ้วรอย สารพัดประโยชน์เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันหญ้าเอ็นยืดนะคะ ลองเข้าไปดูใน Google นะคะ ไปอ่านเพิ่มเติมนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ ในส่วนของอ่าน้ำมันหญ้าเอ็นยืดนะคะ ตัวนี้คือสกัดเอง เอามาทำสกัดมาไว้ใช้นะคะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ เราทำใช้เองของเรานะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยไม่ต้องกะปริมาณนะคะ บีบลงไปเลยค่ะ นี่คือน้ำมันตัวต่อไปนะคะ น้ำมันตัวนี้ เขาจะมีผสมอยู่ตรงนี้สามตัวมีน้ำมันเมล็ดถั่วอัลมอนด์ อ่า น้ำมันเมล็ดถั่วตาลทานตะวัน และก็น้ำมันเปลือกส้มนะคะ อยู่ในขวดขวดนี้นะคะ ซึ่งเขาสามารถใช้ได้ตั้งกับหัวจรดเท้าเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันสูตรนี้นะคะ เขาจะสุดยอดเลยนะคะ ให้ความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนน้ำมันตัวนี้เนาะ เราก็จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาใส่ไปเลยนะคะ เพื่อผิวของเราเองค่ะ นี่ใส่ไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ สีก็อาจจะไม่สวยนะคะ เพราะเขาเป็นเปลือกกล้วยเนาะ แต่สรรพคุณเขา สุดยอดจริงๆนะคะ นี่คือตัวต่อไปนะคะ คือวิตามิน อี ใครมีแบบเม็ดแบบไหนก็ใช้ไปเลยนะคะ ในส่วนของวิตามิน อี แล้วก็จะใช้หนึ่งเม็ดนะคะ ใครอยากจะใส่เยอะเพิ่มเยอะลงไปก็ได้เลยนะคะ ในส่วนของวิตามิน อี เขาก็จะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสไวยิ่งขึ้น แล้วก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น สารพัดประโยชน์นะคะ ในส่วนของวิตามิน อี เนาะ เราก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งเม็ดนะคะ บีบลงไปเลยค่ะ เขาจะเป็นน้ำมันแบบเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ในส่วนของวิตามิน อี เนาะ นี่ค่ะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เจลว่านหางจระเข้นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆ สารพัดประโยชน์นะคะ ในสรรพคุณเจลว่านหางจระเข้เราก็จะใช้อยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชา หรือแล้วแต่ว่าน้ำตรงนี้เราทำมากทำน้อยนะคะ เรากะดูปริมาณนะคะ นี่เนาะ หนึ่งช้อนชา สองช้อนชาใช้ไปก่อนถ้าเขาเหลวเราเพิ่มได้นะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะสีของเขาอาจจะไม่สวยนะคะสีออก ม่วงๆนะคะ สีออกม่วงๆคล้ำๆเนาะ แต่สรรพคุณของเขาสุดยอดนะคะ นี่ค่ะเนื้อของเขาจะเนียนมากเลยนะคะเราตีให้เขาเข้ากันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเนื้อเนียนจริงๆค่ะ นี่เลยนะคะเนื้อของเขาเนียนมากๆสีเขาอาจจะไม่สวยค่ะแต่สรรพคุณของเขาสุดยอดจริงๆนะคะ เรามาทากันเลยค่ะเรามาทาเลยนะคะสีเขาจะไม่สวยแต่ว่าสรรพคุณของเขาสุดยอดนะคะ เนื้อของเขาจะเนียนนี่นะคะ เนื้อของเขาจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ ทาไปเลยค่ะ ครีมสูตรนี้ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ เก็บในตู้เย็นได้เก็บถึงสิบวันนะคะเพราะว่าเขาเป็นนมสดนะคะ เป็นนมสดแล้วก็เป็นเปลือกกล้วยสดเนาะ ก็ไม่อยากแนะนำให้ทำเยอะไม่อยากแนะนำให้เก็บไว้นานนะคะเดี๋ยวก็เสียค่ะ นี่ค่ะเราทาแบบนี้แล้วก็ปล่อยเขาแห้งใครอยากทา day cream night cream ก็ทาทับไปได้เลยนะคะแต่อย่าลืมเก็บในตู้เย็นนะคะห้ามเก็บไว้ข้างนอกนะคะเดี๋ยวเขาจะเสียนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ